กูก็คันปากมากเลยเนาะ อ่ะ เคนโดควรถอยไหม คราวนี้กูถามบ้างกันเนี่ยถอยไม่ถอยมึงตอบมาละมึงคิดว่าเคนโดควรถอยไหมกับประเด็นเนี้ยผมนี่ด่ามงคลกิจก่อนเพื่อนเลยนะ ผมด่ามงคลกิจก่อนเพื่อนเลยนะว่าเลอะเทอะใครจะมาขอขอขอชื่อด้วย แล้วคุณมงคลกิจบอกว่าตัวเองก็เคยเจออะไรแบบนี้แล้วมันก็ต้องถอยจริงๆให้ดูเรื่องของทนายตั้มเป็นหลักนะฮะตอนแรกก็คิดว่าแม่งโยงอะไรมงคลกิจโยงอะไรมงคลกิจมึงโยงอะไรมึงโยงแบบมึงโยงแบบมั่วหรือเปล่าพี่มงคลกิจนะฮะคุณมงคลกิจ คุณแบบไปวิดพื้นโชว์ไหมหรือยังไงอะแล้วทำไมคุณแบบมาเชื่อมว่าผู้ใหญ่ขอนู่นนี่ต้องยุติเอาตัวเองก็เคยยุติแล้วเหมือนกันเฮ้ยปรากฏว่าเต้แม่งพูดจริงเว้ย อีกแป๊บเดียวอ่ะบกหลายๆช่องนะฮะก็ขึ้นเลยนะครับว่ามีการขอกันจริงๆมีการขอกันจริงๆให้ยุติเรื่องนี้ คุณกันจะขุดได้ถึงไหนไหมหรือว่าขุดได้แค่อีนางสอปอคนนี้แล้วตัวใหญ่ๆที่อยู่ข้างหลังก็ขุดไม่ได้อยู่ดี ก็คือเหมือนถอยคนละก้าว คือผมเปิดโอกาสให้แล้วไปตีความว่าผมจะล้มเลิกได้ยังไงผมเปิดโอกาสให้เขาคืนตังผมคือผมไม่ได้ปิดโอกาสเลยผม support ไปส่วนตัวนะฮะสี่หมื่นกว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้อีก สองหมื่น กว่าส่วนตัวผมไม่ปิดโอกาสคุณมาคืนตังผมได้เลย ผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องทำอยู่แล้วคุณต้องมาเยียวยาฝั่งผู้เสียหายอยู่แล้วกลายเป็นผมมาล้มเลิกเหรอกลายเป็นผมกลัวเหรออันเนี้ย เห็นหน้าที่ที่เขาต้องจ่ายอยู่แล้วผมขอฝากถึงทุกคนนะครับถ้าผมกลัวผมไม่มาทำเคสแบบนี้หรอก ทุกคนครับตกลงคุณกันเนี่ยถอยหรือยังคุณคิดว่าคุณกันถอยหรือยังเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถอยนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถอยแล้วก็เขาไม่ได้กลัวแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้ล้มเลิกใดๆแต่มันต้องถอยกันคนละก้าวหมายความว่าถ้าคุณตาเขาอยากได้อะไรทางนี้ก็ต้องถอยนะครับคือยังคิดอยู่ไหมว่าผิดไหมคือคุณตายังผิดไหมนู่นนี่นั่น คือคุณคิดว่าคุณกันถอยยัง อ่ะกูถามมึงหน่อย การที่เขาพูดอะไรสไตล์แบบนี้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้กลัวหรอกถ้ากลัวผมก็ไม่ทำหรอกแต่มันมีข่าวว่าผู้ใหญ่ขอให้ถอยไง คุณคิดว่าเขาถอยหรือยัง คุณคิดว่าเขาถอยหรือยังหรือว่าที่ผู้ใหญ่ขอก็ก็ไม่สนน่ะก็ลุยต่ออ่ะก็ลุยต่อมันก็ดูพรุ่งนี้อ่ะ ถ้าพรุ่งนี้ข่าวมันเงียบไปแล้วมันค่อยๆเงียบๆไปมันเงียบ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 ไปก็คือคุณการถอย นะฮะถ้าก็คือคุณการถอยแต่ถ้ามันยังไม่เงียบก็คือไม่ถอย อ่ะมึงช่วยวิเคราะห์หน่อยในฐานะที่มึงเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ประกาศไม่ได้เป็นนักข่าว ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นแค่ประชาชนคนเสือกคนหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นประชาชนที่เสือกเรื่องนี้เท่านั้นเอง เต้รู้ได้เต้รู้ได้ไง เต้มาไวมากผมนี่ด่ามงคลกิจก่อนเพื่อนเลยนะ ผมด่ามงคลกิจก่อนเพื่อนเลยนะว่าเลอะเทอะใครจะมาขอขอขอชื่อด้วย แล้วคุณมงคลกิจบอกว่าตัวเองก็เคยเจออะไรแบบนี้แล้วมันก็ต้องถอยจริงๆให้ดูเรื่องของทนายตั้มเป็นหลักนะฮะตอนแรกก็คิดว่าแม่งโยงอะไรมงคลกิจโยงอะไรมงคลกิจมึงโยงอะไรมึงโยงแบบมึงโยงแบบมั่วหรือเปล่าพี่มงคลกิจนะฮะคุณมงคลกิจคุณแบบไปวิดพื้นโชว์ไหมหรือยังไงอะแล้วทำไมคุณแบบมาเชื่อมว่าผู้ใหญ่ขอนู่นนี่ต้องยุติเอาตัวเองก็เคยยุติแล้วเหมือนกันเฮ้ยปรากฏว่าเต้แม่งพูดจริงเว้ย อีกแป๊บเดียวอ่ะบกหลายๆช่องนะฮะก็ขึ้นเลยนะครับว่ามีการขอกันจริงๆมีการขอกันจริงๆให้ยุติเรื่องนี้ อย่าให้อ่ามันมีอำนาจนะครับไม่เคยเห็นการถอยสักเรื่องพรุ่งนี้จบทั้งสปทั้งกันทั้งน้องลูกพีชคุณนุชบอก คุณนุชฮะ จริงๆเนี่ย กูก็คันปากมากเลยเนาะ อ่ะเคนโดควรถอยไหม คราวนี้กูถามบ้างกันเนี่ยถอยไม่ถอยมึงตอบมาละมึงคิดว่าเคนโดควรถอยไหมกับประเด็นเนี้ย มึงคิดว่ากูควรจะขุดเจาะเป็นเครื่องเจาะเป็นเครื่องขุดมึงคิดว่ากูควรจะถอยไหมเคนโดอ่ะ มึงให้กูถอยไหมเออ ถ้าไม่ถอยกูขุดต่อถ้าไม่ถอยกูไม่ถอยกูเจาะต่อ <laughs> เออ ตามน้ำครับไม่ถอยไม่ควรถอยพวกนี้เนี่ยหาเรื่องให้กูตลอดหาเรื่องให้กูตลอดแล้วพอให้เป็นพวกเดียวกันเนี่ยไม่พิมพ์นะเป็นพวกเดียวกันเนี่ยพวกมึงไม่พิมพ์เป็นพวกเดียวกับพี่เคนโดไม่พิมพ์แต่บอกให้ไปต่อไปต่อหาความซวยให้ชีวิตกูเนี่ยมึงหาความซวยจริงๆให้ความซวยกูเหลือเกินแต่พอบอกว่ารับผิดชอบร่วมกันไหมนู่นแล่นจนเกือบหายแล่นจนเกือบหายไปลี่อยู่ในโอ่งนะครับแล่นไปทุ่งนกทุ่งหน้านู่นแหละบรู้จักไอ้เคนโดบรู้จักจ้าแต่ตอนให้กูเล่านี่มึงไอ้เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะสนับสนุนเต็มที่ค่ะพอกูซวยนะมึงแลนเข่านู่นเลยกกไม่ เฮ้ย กูละงง ลูกโดห้ามถอย <laughs> ลูกโด ลูกโดห้ามถอยมึงอย่าให้กูแบบ สวมบทบาทเคนโดช่วยด้วยนะกูยิ่งเป็นคนขุดแบบ แม่ตั๊กป๋าเบียร์กูก็ขุดจนแบบบ้าระห่ำนะช่วงนั้นนะช่วงนี้เนี่ย มึงจะให้กู ขุดเรื่องเนี้ย กูว่า ต้องมีสายโทรศัพท์เนี่ยโทรมาหากูแน่นอนเลยนะฮะ ทุกคนเข้าใจไหมว่า ทุกคนเข้าใจไหม ผมจะบอกแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าพูดถึงใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะพูดถึงไหนก็แล้วแต่แล้วแต่นะ เรื่องของอีบอนเนี่ย มึงคิดว่ามันหมดจากประเทศไทยไปได้หรือยัง มึงคิดว่ามันหมดไปหรือยัง แล้วมึงคิดว่า ถ้าเอาข้อมูลออกมาแฉเนี่ย นู่นนี่นั่น แล้วมึงคิดว่า อีคนแฉเนี่ยมันจะรอดไหม มันจะรอดไหม เราเนี่ยพูดถึงเรื่องบ่อนเนี่ย มาเป็นสิบปีแล้ว แล้วมึงคิดว่ามันหมดจากประเทศไปหรือยัง บางบ่อนเนี่ยอยู่ข้างสถานีตำรวจอีกอีหา บางบ่อนอยู่ข้างสถานีตำรวจด้วยกูจะบอกให้ แล้วมึงคิดว่าหน้าอย่างกูเนี่ยจะขุดประเด็นพวกนี้ขึ้นมาทำหาสิแตกอะไรเมื่อขุดมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้บูรณาการไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีเบื้องลึกเบื้องใหญ่เบื้องหลังอยู่ภายใต้อิทธิพลอะไรธุรกิจพวกแบบนี้ มึงเข้าใจกูป่ะ มึงเข้าใจกูป่ะ ถ้าคุณกันไม่ถอยคุณโดก็ไม่ต้องถอยค่ะไม่หมดค่ะในตลาดมีทุกตลาดเห็นไหมอมรรัตน์มึงก็ยังรู้เลยว่าในตลาดมี แล้วเจ้าหน้าที่รู้ป่ะล่ะเจ้าหน้าที่ก็รู้แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไร มันมีจ่ายอะไรกันหรือเปล่าจ่าย แล้วฉัน น้องลูกโด อันน่ารัก เบี้ยน้อยหอยกลม หน้าอุปุอิปิอยู่เนี่ยกูจะไปสู้กับอิทธิพลอะไรได้ ไม่มีทางสู้กับอิทธิพลอะไรได้เลย อ่ะคุณกันจอมพลัง ถ้าคุณกันเปิดมาแล้วนะ เรื่องสปเกี่ยวข้องกับบ่อนคุณกันแม่งอัดสปให้เต็มที่เลยว่ามันเกี่ยวกับบ่อนไหนและบ่อนนั้นเนี่ยมีแบ็คใครดูแลสาวไส้ออกมาให้หมดครับคุณกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เหมือนทนายตั้มคืออะไรอธิบายทีคะที่คุณคุณคุณเต้โพสต์นะฮะคือ ก็เรื่องอิทธิพลไง คุณตั้มอ่ะเขาก็ action เยอะพอ action เยอะนู่นนี่นั่นนู่นสุดท้ายอ่ะมันก็โดนขออยู่ดีนะฮะมันก็โดนขออยู่ดีครับทุกคน มันจะมีการขอกันทุกครั้งถ้ามีการไป action ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์จะเป็นผลประโยชน์สายตรงสายอ้อมสายเทาสายดำสายน้ำตาลสายสีแดงสายสีเขียวสายสีเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเจอโทรศัพท์โทรมาเองว่าน้องของพี่อืมกูจะบอกให้ น้องลูกโดยกน้ำพริกด้วยค่ะอุ้ยน้องลูกโดเยิมลืมยกน้ำพริกนะฮะน้องลูกโด ยกน้ำพริกด้วยนะครับใช่อยากรู้เหมือนกันแล้วมึงคิดว่า คุณกันจอมพลังเขาจะเปิดต่อไหม เรื่องสปเนี่ย ถ้ากันจอมพลังมั่นใจแล้วโพสต์แบบนี้ว่าสปเกี่ยวข้องกับบ่อน สปเนี่ย มีอะไรนะไปแชร์เว็บบ้าบอคอแตกแล้วถ้าคุณกันเนี่ยจะเชือดสป ให้มันตายคาสื่อคุณกันช่วยขุดสป เอาให้มันถึงแกนโลกเลยคุณกันขุดแล้วดูซิว่ามันจะไปได้ถึงไหนหรือไม่คุณกันจะขุดได้ถึงไหนไหมหรือว่าขุดได้แค่อีนางสปคนนี้แล้วตัวใหญ่ๆที่อยู่ข้างหลังก็ขุดไม่ได้อยู่ดี